สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กับครูเปิ้ลเหมือนเดิมนะคะมาดูการวัดความยาวต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะคะ จากคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูความสัมพันธ์ของหน่วยค่ะความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวนะคะเราเรียนเรื่องหน่วยการวัดความยาวไปแล้วเรามาดูว่า ความสัมพันธ์ของมันเป็นยังไงนะคะ หน่วยการวัดความยาวในระบบเมตริกมันจะมีหลายหน่วยนะคะที่เราเคยเรียนมาแล้วจะมีกิโลเมตรเมตรเซนติเมตรมิลลิเมตรนะคะเดี๋ยวเราจะจับหน่วยพวกนี้มาสร้างความสัมพันธ์กันนะคะ น้องมาดูนะความยาว1กิโลเมตร จะเท่ากับความยาว 1,000 เมตรเห็นไหมคะจากครั้งก่อนนะคะกิโลเมตรเป็นหน่วยการ วัดที่ใหญ่กว่าเพราะงั้น มันก็เลยเอาไปเปรียบเทียบกับเมตรแล้วเห็นไหมคะเมตรต้องใช้เยอะกว่าใช่ไหมถึงจะเท่ากับ1กิโลเมตรนะคะความยาว1กิโลเมตรเท่ากับความยาว 1,000 เมตรไปดูต่อนะคะความสัมพันธ์ถัดไป ความยาว1เมตรเท่ากับ ความยาว100เซนติเมตรเห็นไหมคะ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตร1เซนติเมตรดูนะคะความยาว1เซนติเมตร จะเท่ากับความยาว10มิลลิเมตร3ความสัมพันธ์นี้เราเจอไปแล้วในครั้งแรกที่เราเรียนเรื่องการวัดความยาวนะคะครูอธิบายผ่านๆไปให้แล้วนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการค่ะ วิธีการเอาความสัมพันธ์ของมันไปใช้นะคะแต่ก่อนที่หนูจะเอามันไปใช้นะคะเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวนะคะหนูต้องจำความสัมพันธ์ของมันให้ได้ก่อนนะว่า1กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตร1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตรนะคะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ ถนนสาย1ยาว9กิโลเมตรเท่ากับกี่เมตรเห็นไหมคะ9กิโลเมตรเท่ากับกี่เมตรหนูจะใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยไหนกับหน่วยไหนหนูสังเกตที่หน่วยค่ะ กิโลเมตร เห็นไหมคะเปลี่ยนจากกิโลเมตรให้เป็น เมตรเพราะงั้นต้องใช้ความสัมพันธ์กิโลเมตรกับเมตรแน่ๆ1กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตรเห็นไหมคะเมื่อกี้ที่เราเรียนผ่านมานะคะความสัมพันธ์1กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตรแล้วเราจะไปคิดยังไงมาดูพร้อมกันเลยนะ1กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตรเห็นไหมคะเมื่อกี้ความสัมพันธ์ของเรานะคะเวลาคิด เราอยากรู้9กิโลเมตร เรารู้ความสัมพันธ์และ1กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตรแต่อยากรู้9กิโลเมตรทำยังไง ก็เอา9ไปคูณ 1,000 เมตรเห็นไหมคะ 1,000 เมตร9ครั้งไงเห็นไหมคะ 1,000 เมตร9ครั้งก็ได้เท่ากับ 9,000 เมตร เห็นไหม1กิโลเมตรคือ 1,000 แต่เราอยากรู้9กิโลเมตรเราก็ต้องเอา 1,000 เมตรไปคูณกับ9เห็นไหมคะบวกกัน9ครั้งก็คือเอา9คูณ 1,000 ไงคะใช้การบวกเพิ่มเป็น9ครั้งเห็นไหม1ครั้งเท่ากับ 1,000 9ครั้งเท่ากับเท่าไหร่ก็เอา9คูณ 1,000 เห็นไหมคะได้ 9,000 เมตร เพราะงั้นถนนสายนี้ยาว 9,000 เมตรไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะอันนี้คือการเปลี่ยนหน่วยเห็นไหมคะ9กิโลเมตรเป็นกิโลเมตรเป็นหน่วยใหญ่เมตรเป็นหน่วยเล็กกว่านะคะเราใช้วิธีการ คูณเห็นไหมคะน้องไปดูต่อนะคะ ผ้าชิ้นนี้เขาให้มาว่าผ้าชิ้นนี้ยาว2เมตรคิดเป็นกี่เซนติเมตร2เมตรหนูสังเกตหน่วยเลยค่ะเมตรกับเซนติเมตรเมตรกับเซนติเมตรเมื่อกี้สัมพันธ์กันยังไง1เมตร เท่ากับ100เซนติเมตรเห็นไหมคะความสัมพันธ์ของมันนะคะ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรงั้นถ้าเราอยากรู้2เมตรเราจะทำยังไง เราก็เอา2ไปคูณ100ไงคะเห็นไหม1เมตรเท่ากับ100 2เมตรก็คือ2คูณ100ก็คือเอา100ไปบวกกัน2ครั้งไงคะ2เมตร ครั้งละ100 2ครั้งก็คือเอา2คูณ100เห็นไหมลูกเท่ากับ200เซนติเมตรเพราะงั้น ผ้าชิ้นนี้ ยาว200เซนติเมตรค่ะ ใช้วิธีการเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กอีกแล้วเห็นไหมคะใช้การคูณ น้องมาดู อันนี้เขาสรุปให้นะคะน้องมาดูอันนี้เขาสรุปให้นะกิโลเมตรเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าเมตรเห็นไหมคะจากข้อแรก และเมตรจากข้อที่2นะเมตรเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าเซนติเมตรนะคะ และเซนติเมตร ก็เป็นไงกว่ามิลลิเมตรใหญ่กว่ามิลลิเมตรใช่ไหมลูกเพราะงั้นการเปลี่ยนหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กเราจะใช้การ คูณเข้ามาช่วยนะคะ และถ้าเราเปลี่ยนหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่บ้างล่ะ น้องไปดูนะคะไปดูเปลี่ยนหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่บ้างดีไหม ดูจากตัวอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าวันนี้ฝนตกวัดปริมาณน้ำฝนได้20มิลลิเมตรคิดเป็นกี่เซนติเมตรมิลลิเมตรเล็กกว่าเซนติเมตรเห็นไหมคะเปลี่ยนหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่ ใช้ความสัมพันธ์เหมือนเดิมค่ะความสัมพันธ์ของมันคืออะไร เห็นไหม10 มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตรใช่ไหมคะหรือ1เซนติเมตรเท่ากับ10มิลลิเมตรเมื่อกี้เหมือนกันค่ะลูกอันไหนมาก่อนมาหลังความสัมพันธ์เดียวกันนะคะ10มิลลิเมตรเท่ากับ1เซนติเมตรแต่เราอยากรู้เท่าไหร่คะเราอยากรู้20ใช่ไหมทำไง20มิลลิเมตรก็เท่ากับ20หารด้วย10ทำไมต้องหารด้วย10ทำไมต้องหารด้วย10เพราะเราหาเซนติเมตรใช่ไหมลูกหาหน่วยใหญ่ใช่ไหม หาหน่วยใหญ่เอา20ตั้งเห็นไหมคะหน่วยเดียวกันนะต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะหารกันเห็นไหมลูก20มิลลิเมตรหารด้วย10มิลลิเมตรจะได้เท่ากับ2เซนติเมตรเห็นไหมคะ20เอา20ไปหารขอโทษนะคะเอา20ตั้งหารด้วย10เห็นไหมคะ เพราะงั้นวันนี้ฝนวัดปริมาณน้ำฝนได้2เซนติเมตรไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ นัดวิ่งเป็นระยะทาง 1,200 เมตรคิดเป็นกี่กิโลเมตร เมตรเล็กกว่ากิโลเมตรอีกแล้วเวลาถามก็ถามเป็น2หน่วยแล้วเห็นไหมลูก กิโลเมตรกับเมตร แสดงว่ามันไม่ลงตัวแน่ๆน้องไปดูซิใช้ความสัมพันธ์ไหน 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลเมตร ถ้า 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลเมตร เราอยากรู้ 1,200 ทำไง 1,200 เมตรก็คือ 1,000 เมตรบวกกับอีก200 เมตรใช่ไหมลูกแต่ 1,000 เมตรมันคือ1กิโลเมตรเพราะงั้นเราก็เปลี่ยนจาก 1,000 เมตรให้เป็น1กิโลเมตรซะ กับที่เหลืออีก200 เมตรเห็นไหมคะเพราะงั้น นัดวิ่งเป็นระยะทาง1กิโลเมตรกับ200 เมตรค่ะมาดูสรุปนะมิลลิเมตรเป็นหน่วยที่เล็กกว่าเซนติเมตรเห็นไหมคะ และเซนติเมตรเป็นหน่วยที่เล็กกว่าเมตร เมตร เป็นหน่วยที่เล็กกว่ากิโลเมตร เพราะงั้นถ้าเราจะหาเปลี่ยนจากหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่เราต้องใช้วิธีการ หารเข้ามาช่วยค่ะ เปลี่ยนหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่ใช้การหารเข้ามาช่วยนะคะ น้องไปฝึกนะคะไปฝึกในแบบฝึกก็ได้นะคะในหนังสือก็ได้ไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้นะคะจากในหนังสือเรียนนะ สำหรับวันนี้นะคะเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวนะคะก็จบแค่นี้นะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ